สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงคันนี้นะครับ เป็นตัวปี สี่สิบ นะคันนี้ พวงมาลัย power ด้วยนะครับคันนี้นะ อ่าครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นป้ายเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ ๆ แบบนี้นะครับ ให้พี่ๆนะครับ กดติดตามไว้นะ กดติดตามกดตันกระดิ่งแบบเนี้ย เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะ มีรถเข้ามาแบบเนี้ย เวลาผมลงไปแล้วอ่ะ มันจะได้ส่งการแจ้งเตือนนะครับ เข้าไปในโทรศัพท์ของพี่ๆนะ เพื่อไม่ให้แม่แม่พลาดเนาะถ้ามาดูที่หลังรถขายไปแล้วเสียดายเนาะ อันนี้ก็เป็นรถบ้านนะ นะครับ อยู่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาเนาะ นี่นะครับรถ นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับคันนี้จอโค้งนะครับ มีพวงมาลัย power นะครับ อ่านะครับรถ สี เงาเงาเลยทีเดียวคันนี้นะครับ อืมล้อดีนะคันนี้ เพราะแต่สีตัวนี้มันไม่ค่อย ไม่ค่อยนั่นนะครับ สีไม่ค่อยดีตามอายุการใช้งานนะครับแต่ผมจะมาเน้นคัดซีนะ นี่ครับคัดซีดี ครับ หรือเพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมโทรมาได้นะนี่ครับ ตามใต้ท้องต่างๆ ผมก็จะพยายามถ่ายมุดให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้เห็น นะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวรอบคันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีนะครับอืม อันนี้กันชนบุบบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองจะมุดดูคัสซีต่างๆนะครับ อันนี้ไม่มียางอะไหล่นะ ครับเนี่ย จะพยายามถ่าย เน้นๆเลยนะ ป้ายเพชรบูรณ์นะครับ กระจกดีไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เพราะสีไม่ค่อยสวยนะข้างหลังนะครับเนี่ยนะ สีไม่ค่อยสวย แต่ล้อดีนะครับคัสซีดีนะครับ แต่สีอาจจะมี นะครับสีอาจจะไม่ค่อยสวยบ้างนะนะครับ แต่ว่าเป็นรถตาม การใช้งานนะครับคันนี้ ครับ พยายามมุดพยายามถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นทุกจุดทุกซอกนะครับ มาถ่ายที่บ้านเขาเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดู ลองเปิดประตูฝั่งคนขับคนนั่งข้างนะครับ เปิดประตูมาก็ ใช้ได้นะครับ ตาม ประตูครับใช้ได้นะครับ กระจกนะครับอ๋อขึ้นปกติ นะครับขึ้นลงปกตินะครับกระจกขึ้นลงปกติ นะครับ จอโค้งพวงมาลัย power นะครับ นี่นะครับเป็นปีสี่ เป็นปีสี่ศูนย์นะครับ เครื่องสองพันห้าดีเซลนะครับ เกียร์ดี เบาะไม่ค่อยสวยนะ นะครับเบาะไม่ค่อยดีนะเนี่ยนะครับเบาะไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนนั่งข้างนะครับ หรือ อ่าครับ อืมครับเบาะหลังนะครับแต่กระจกนี่ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว โอเคอยู่นะอันนี้ประตูไม่ห้อยไม่ย้อยนะครับปิดเบาๆก็สนิทนะ นี่ครับพรบสองห้าหกสามนะครับอันนี้ ต้องไปต่อแต่ว่า เอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ เอาข้างหน้าจะสีฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยนะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อืม ไม่ เครื่องครับ แห้งๆเลยทีเดียว พยายามมุดเปื้อนหมดแล้วเนี่ยผมอะพยายามถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้เห็นกันทุกซอกทุกมุมนะครับ อืม ก็ประมาณนี้ กระจกนะครับ ขึ้นลงได้ไม่มีปัญหาครับ ขึ้นลงได้หมดเลย ประมาณนี้ครับ เกียร์ดีนะครับ พวงมาลัย power นะครับอันนี้ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับ เกียร์ไม่หลุดไม่หลวมนะครับ อันนี้เป็น นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ พวงมาลัย ตรงนี้จะมีตำหนิหน่อยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมขอดูเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้นะครับ น้ำมีที่ปัดน้ำฝนโอเคเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ประตูปิดสนิทเลยนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มคันนี้นะครับ เจ้าของรถนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถเขาไว้นะอันนี้เป็นปี สี่สิบ นะ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ ก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะ เดี๋ยวผมอ่ะจะไปถ่ายกันอื่นก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ถ้าอยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายนะครับ ผมก็มีกลุ่มซื้อขายเป็นกลุ่มไลน์นะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เนาะ สามารถเข้ามาซื้อหรือขายได้เลยนะครับ ผมเปิดให้เข้าฟรีเนาะนะครับ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะเพื่อไม่ให้พลาดนะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งการแจ้งเตือนเข้าไปในโทรศัพท์ของพี่ๆเนาะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันก่อน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ